มาลองกันครับผมว่าไอ้เจ้า Ursaluna เนี่ยมันจะดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหนโอ้ทำไมเสียงมันก้องอย่างนี้ลดลงมาหน่อยครับผม มานะครับนี่เจอคู่ต่อสู้แล้วเป็นผู้หญิงครับผมตัวแรกของผมนี่ฮะซามูลอตครับเจอกับเอ็มโพเลียน <laughs> เอ็มโพเลียนอะไรอะเอ็มโพลีออน นะฮะนี่ฮะตีไปครับผมจะปล่อยเป็นท่า Mega Horn นี่ฮะปล่อยไปก่อนครับกันไม่กันครับท่านี้ก็แรงใช้ได้นะฮะแต่จริงๆควรปล่อยเป็น Hydro Cannon นะนี่ฮะ Hydro Cannon อาจจะปล่อยได้ถี่กว่าแต่ Mega Horn มันแรงกว่าครับแล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็น Hydro Cannon ครับ นั่นแหละฮะโอ้ยแรงใช้ได้ครับ แล้วก็ตีไปตีไปผมขอหลอกปล่อยด้วย Hydro Cannon มาดูว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่านะครับเพราะว่า2ตัวของเราที่เหลือเนี่ย แพ้น้ำทั้งคู่เลยครับ โอ้ยไม่ใช้เกราะครับผมแล้วก็ตีอีกครับแล้วเขาปล่อยมาผมต้องการเกราะครับเพราะว่าอยากจะปล่อยอีกหนึ่งรอบนะฮะ นี่ฮะ เสียไปแล้วหนึ่งเกราะตอนนี้เราเสียเปรียบแล้วแล้วเขาก็โดน Hydro Cannon ไปอาจจะไม่ถึง หมดสตินะครับ เพราะว่าเราโดนเบากว่า เขาใช้เกราะด้วยครับเอาตีกันไปครับตีกันไป ตีโอ้ยแล้วเขาเก็บ energy ไว้แล้วครับตัวที่เราจะลงนี่แหละฮะลิซาดอนเนี่ยใช้นี่แล้วเขาปล่อยมา Hydro Cannon ต้องกันไว้ก่อนเพราะของเราเป็นไฟ โอ้ไม่ได้เลยครับ นั่นแหละฮะ ตีไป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 แล้วเขาปล่อยมาเป็นอะไรวะนั่นน่ะ โอ้เจ้าเม่นไฟครับผมแล้วก็ผมก็เอา Ursaluna มาครับ นี่ฮะมารับท่าครับ Blast Burn มาดูว่าจะทนไหวหรือเปล่ามึงเป็นดินนะ Blast Burn หายว่า <laughs> เหี้ยตัวอ่อนแล้วดูกว่ามันจะปล่อยท่าไปได้จนเขาตีแบบ โอ้ยยังไม่ปล่อยเลยอะ โอ้มันไม่เหมาะกับการเอามาลงลีกจริงๆครับอย่าเอาลง PVP นะฮะ Ursaluna ครับผมเอามาลองให้ดูเฉยๆนี่ครับโดนไปอีกหนึ่งดอกแล้วทีนี้ของเราเหลือแต่ลิซาดอนครับตีไปครับตีไปตีไปแล้วปล่อย Dragon Claw ครับ โอ้ยมาลุ้นกันฮะ กันอีกครับแล้วเราก็ปล่อย Dragon Claw อีกรอบครับ จะมาลุ้นเอาก็เอ็มโพลีออนนะครับว่าเขาเก็บ Energy ครบหรือยังที่จะปล่อยใส่เรานะฮะ ตายไหมตายครับไปแล้วหมดสติไปแล้วแล้วเขาเหลือตัวที่เขาเอามาก่อนครับเอ็มโพลีออนแล้วตัวที่3เขา โอ้ ครับวีโนซอครับตอนนี้เราได้เปรียบถ้าปล่อย Blast Burn ทันเราก็อาจจะชนะครับผม โอ้โหปล่อยทันครับชนะไปครับผมโอ้โหนะฮะวีโนซอเจอบัสเบิร์นไปไม่เหลือครับผมโอ้ประมาณนี้นะฮะ ก็เออร์ซ่านะฮะลูน่าไม่เหมาะกับการลงลีกนะครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ